โอ้เนี่ยผู้บ่าวส่งของ ว้าว แล้วก็ สีโคนนี่ก็คือจะตัดภาพไปเลยนะคะ ใส่ตัวบำรุงไปแล้วก็เซรั่มหอมๆ
บ่ได้จิ้มนะเสียบจุกได้ว่าหญิง
เสร็จแล้วลูกค้าก็จะไปงานกาชาดต่อจ้า
มาวันไหน
สีเผ่าไทยศรีสะเกษบ้านฉัน
อีห่า กูกับมามาหอนหมู่ว่าน อืม
ว้ายหวีไม่สวยเลย เอาใหม่
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
นี่
เรามาก็เคลียร์นู่นเคลียร์นี่ยังไม่เสร็จเลยนี่ผู้หญิง
เตรียมผมแห้งเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ผมขึ้นใหม่เนาะ แล้วก็นี้ผมที่ผ่านการทำเคมีมาแล้ว เราก็สิต้องบีบสี แล้วเราก็สิแบ่งออกเป็นสองถ้วย แล้วก็ เอ่อ ไฮโดรเจนเนาะ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเนาะ เบาหลายสิฮะ ขี้โมค่ะ เดี๋ยวจะลงมือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอน ลงสีกันค่ะ ว้าว คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ มื้อนี้สิมาโซ่เพื่อนๆเฮ็ดสี คาราเมล น้ำตาลคาราเมลจ้า จากสีออกเป็นแบบใดเด้อ พี่น้องเอ้ย คาราเมลแบบไหนก็มาลุ้นกันนะคะ ช่างไทยเวลาทำผมก็ท่อง อิติปิโสภควาไปด้วยนะคะ อิติปิโสไสยศาสตร์บวกวิทยาศาสตร์พี่น้อง นี่ เราก็เตรียมผมแห้งเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ผมขึ้นใหม่เนาะ แล้วก็นี้ผมที่ผ่านการทำเคมีมาแล้ว เราก็สิต้องบีบสี แล้วเราก็สิแบ่งออกเป็นสองถ้วย แล้วก็ เอ่อ ไฮโดรเจนเนาะ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเนาะ เบาหลายสิฮะ ขี้โมค่ะ เดี๋ยวจะลงมือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอน ลงสีกันค่ะ นี่เราก็ทำการลงสีผมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พาไปเบิ่งเลยค่ะ ตอนที่ว่านวดสีนะไม่ได้ให้ดูเนาะ ก็ดูตอนที่ ลงสีเรียบร้อยนี่ก็คือแบ่งช่อผม แล้วก็ลงช่อผมเว้นโคลนจ้ารอบแรก เดี๋ยวสักสิบห้านาทีเนาะ เช็คสีเช็คผมสภาพผม แล้วค่อยลงส่วนที่เหลือเนาะพี่น้อง อันนี้คือแชร์ประสบการณ์กันเด้อ บ่แม่นว่าอวดรู้นะจ้า ผู้ใดจะไปเฮ็ดตามก็ได้ ไม่ทำตามก็ได้ แต่ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ เอาไอน้ำเนาะ ช่วยในการทำให้สีผมนุ่มเนียนขึ้นจ้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ห้ามเลียนแบบเพิ่นว่าเบ้ย <laughs> เสร็จแล้วลูกค้าก็จะไปงานกาชาดต่อจ้า
มาวันไหน
สีเผ่าไทยศรีสะเกษบ้านฉัน
กูกับทั้งปลายแต่ทั้งคนก็มานั่งแก้ก่อนสวยๆ บอเดี๋ยวมาติชนะเลย